สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะทุกคน วันนี้พี่ก็ เข้ามาเพื่อจะมาซื้อผักค่ะทุกคนในเมืองนะคะ และพี่ก็เห็นตึกอันนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ตึกโบราณแบบนี้ทุกคนรู้ไหมคะว่า เขาคือตึกอะไรคะทุกคน ทุกคนรู้ไหมคะว่าเขานี่คือตึกอะไร และเขาสร้าง ทำไมแล้วก็ใคร ใครอาศัยอยู่ในนั้นคะทุกคน นี่ค่ะเราไปดูข้างหน้ากันค่ะทุกคน ตึกสวยงามแบบโบราณแบบนี้นะคะทุกคน หาเห็นยากๆค่ะเห็นไหม เพราะว่าทุกวันนี้น่ะ ไม่ค่อยที่จะมีตึกแบบนี้แล้วค่ะทุกคน เนาะ ค่ะทุกคนตึกแบบนี้ก็เออไม่ค่อยได้เห็นนักนะในสมัยนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน แล้วก็ใหญ่โตมากค่ะแล้วทุกคน เออเห็นไหมคะว่า จะมียอดข้างบนนั่นอย่างสวยงามมากค่ะ นะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าอันนี้เนี่ย เขาสร้างให้ใครอยู่แล้วใครเป็นคนอยู่ข้างใน ที่จริงตึกอันนี้นะคะก็ เป็นตึกโบราณ ของเมืองฮอสกิลเลอร์เลยทีเดียวแล้วก็เป็น ตึกที่พิเศษพิเศษตรงที่ว่าทำไมมีแต่คนชอบเข้าไปอยู่ค่ะทุกคน หรือว่าอยากจะเข้าไปอยู่นะ เพราะว่า <laughs> เพราะว่าเวลาเขาทำอะไรผิดนี่เขาก็จะเข้าไปอยู่ในนั้นนะคะ ที่ตึกนี่คือตึกเรือนจำค่ะทุกคน นี่คือห้องขังค่ะทุกคน นี่คือห้องขังสมัยเก่าเลยนะคะทุกคน ดูสิสวยงามขนาดนี้แหละคนถึงอยากจะเข้าไปอยู่เนาะทุกคนเนาะและข้างๆนี่นะคะ ก็มีต้นไม้อย่างใหญ่เลยนะคะทุกคน เนี่ยก็ พี่ว่าตึกอันนี้ก็น่าจะ สร้างมาพร้อมกับ ต้นไม้อันนี้นะคะทุกคนดู สี่คนโอบเลยนะคะตึกอันนี้เอ้ยไอ้ต้นไม้อันนี้นะคะ สี่คนโอบเลยนะคะทุกคน พี่ว่าตึก ใบนี้นี่สร้างมาพร้อมกับต้นไม้นี่เลยพี่ว่าเนาะ <laughs> ทุกคนที่จริงแล้วไม่ใช่ตึกอะไรหรอกค่ะทุกคนนี่คือห้องขังค่ะทุกคนนี่คือห้องขังของคนพิเศษนะมั้งเขาถึงได้สร้างใหญ่โตขนาดนี้เนาะทุกคนแล้วก็สวยงามมากเนาะแต่พี่ก็ไม่อยากเข้าไปอยู่หรอกนะ <laughs> แต่ทำไมคนอื่นก็ชอบเข้าไปอยู่อยากเข้าไปอยู่จังโอเคค่ะคลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะบาย